สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ กลายเป็นประเด็นที่หลายท่านนะครับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหลังจากที่ทางเพจพุ่มพวงดวงจันทร์ได้นำภาพของแม่ผึ้งในขณะที่เข้าวงการใหม่ๆ ซึ่งได้ระบุบนเพจว่า คุณลืมเธอหรือยัง ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ครั้งเมื่อเธอยังเป็นนักร้องหน้าใหม่ ชื่อน้ำผึ้งเมืองสุพรรณและรูปดังกล่าวก็จะเป็นรูปของแม่ผึ้งที่ยังคงเป็นนักร้องหน้าใหม่อยู่เลยนะครับ โดยแม่ผึ้งได้เกิดที่จังหวัดชัยนาทและต่อมาได้มาเติบโตที่จังหวัดสุพรรณบุรีทางด้านครอบครัว เป็นชาวไร่ฐานะค่อนข้างยากจน แต่พอเมื่ออายุได้ 15 ปี บิดาได้มาฝากเป็นบุตรบุญธรรมของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณซึ่งได้แต่งเพลงและอัดแผ่นเสียงชุดแรกให้กับแม่ผึ้งชื่อแก้วรอพี่ก่อนจะมีชื่อเสียงไปทั้งวงการเพลงลูกทุ่ง และยังคงเป็นที่รักของแฟนๆจนถึงทุกวันนี้ จนเมื่อกาลเวลาผ่านไป ศิลปินคนรุ่นใหม่ก็ช่วยกันสืบสานตำนานเพลงเก่าๆของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์จนวันหนึ่ง FC แฟนคลับทุกท่าน ได้เห็นสาวน้อยจากจังหวัดกาญจนบุรีที่รักและชื่นชอบแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์มากเลยทีเดียว ซึ่งเป็นไอดอลในดวงใจเลยก็ว่าได้นะครับ ได้นำเพลงของแม่ผึ้งไปใช้ในการแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งมาในเพลงดาวเรืองดาวโรย และเอาชนะคู่แข่งในรายการ จนได้ฉายาว่าผึ้งน้อย และแอดก็เชื่อว่าหากแม่ผึ้งท่านรู้ว่ามีศิลปินนักร้องรุ่นใหม่ มาสืบสานตำนานเพลงของตนเอง ก็คงจะรู้สึกดีใจมากเลยทีเดียวนะครับ จนวันนี้นะครับ ทางเพจพุ่มพวงดวงจันทร์ได้อัปเดตภาพบนหน้าเพจ และทำเอาชาวเน็ตต่างเสียงแตกกันเลยทีเดียว เพราะรูปนี้ FC แฟนคลับของแม่ผึ้งไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก ซึ่งเป็นรูปเก่ามากๆ และแม่ผึ้งอายุน่าจะประมาณ 14-15 ปีตามภาพเลยนะครับ และภาพนี้คิดว่าน่าจะอยู่กับวงของพ่อไวยพจน์แล้ว และเมื่อ FC แฟนคลับหลายท่านได้เห็นแวบแรกนะครับ ก็อดคิดไม่ได้เลยว่าภาพนี้ทำไมเหมือนลูกสาวต้นข้าวมากๆ หรือว่ารูปนี้ใช้ AI สร้างมาหรือเปล่า และ FC แฟนคลับหลายท่านตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า รูปนี้คือรูปจริง ไม่ใช่ AI แน่นอน แค่นั้นยังไม่พอชาวเน็ตต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพนี้เหมือนลูกสาวต้นข้าวมาก เหมือนจนขนลุก และผมว่าหากคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นภาพนี้ ก็คงจะคิดแบบเดียวกัน ว่าเหมือนลูกสาวต้นข้าวมากๆ และผมได้เข้าไปดูความคิดเห็นส่วนใหญ่แล้ว 90% ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนลูกสาวต้นข้าวมากๆ และจะมีบางท่านที่ติดตามแม่ผึ้งได้เข้ามาตอบในคอมเมนต์ว่า ตอนนี้อายุประมาณ 34 กำลังน่ารักเคยไปดูพ่อไวพจน์เล่นที่วัดการร้องใกล้บ้าน ได้ดูพุ่มพวงเต้นหางเครื่องผิวมาก ยืนท้ายแถวทางที่ยืนชม และดูใกล้ๆน่ารักมากๆ ดูยังไงก็คล้ายต้นข้าวมาก จะดูมุมไหนก็คล้ายมากๆ ถ้าเอามาประกบกันครับ จะเป็นพี่น้องกันเลยอ่ะ อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะน้องต้นข้าวนี่แหละคือพุ่มพวงเกิดใหม่ และคุณผู้ชมทางบ้านครับ เมื่อได้เห็นภาพดังกล่าว และคิดเหมือนกันหรือไม่ ว่าภาพนี้ภาพของแม่ผึ้ง เหมือนกับลูกสาวต้นข้าวหรือไม่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตาม ซึ่งในความคิดเห็นของแอดเอง ผมว่ามีส่วนคล้ายลูกสาวต้นข้าวมากๆ อย่างที่น้องต้นข้าวเคยพูดเป็นประจำว่า น้องต้นข้าวชอบแม่ผึ้งมากๆ ซึ่งเป็นแม่ครูคนแรกไอดอลในดวงใจ เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ ซึ่งแม่ผึ้งก็จะอยู่คู่กับตำนานเพลงลูกทุ่งตราบนานเท่านานนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมี FC บางท่านนะครับ ได้ตั้งกระทู้คำถามในเรื่องลิขสิทธิ์เพลง หากเป็นสมัยก่อนโน้น แฟนๆทุกท่านก็จะได้ฟังเพลงกันอย่างสนุกสนาน เพราะไม่มีในเรื่องลิขสิทธิ์เพลง ซึ่งจะต่างจากตอนนี้หากศิลปินคนไหนอยากร้องเพลงอะไร ก็จะต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้องเสียก่อนนะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการขออนุญาต แต่สำหรับความคิดเห็นของแฟนคลับท่านนี้ ซึ่งได้ระบุว่า ลิขสิทธิ์มันแพงพ่อพ่อแม่แม่ว่าไง ถ้าน้องจะร้องเพลงของพี่เสกโลโซ ซึ่งไม่มีลิขสิทธิ์ทำเอาชาวเน็ตหลายท่านต่างคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่า ชอบชอบจ้า ใช้เพลงฟรีดีที่สุด ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อลิขสิทธิ์ พี่เสกดีจังเลย ใจบุญสุนทาน เพลงของใคร ถ้าเขาให้น้องร้องได้ ครูนิว วิเคราะห์ และจะเอามาร้องได้เลย อาจจะเป็นแนวใหม่ ไม่เลียนแบบใครก็ดีนะ เป็นสไตล์ที่เรียกว่าลูกทุ่งผสม ผมว่าแปลกดีนะ ไอเดียมันเจิดครับ จัดได้จัดเลย ใช่ครับ เพลงของใครไม่มีลิขสิทธิ์ร้องเลยครับ และต่อมานะครับ ก็จะมี FC แฟนคลับบางท่านที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป ซึ่งได้ระบุว่า อย่าเอามาร้องเลยครับคนละแนว แรกๆ บอกให้ร้องลูกทุ่งแท้ อยู่ไปอยู่มาจะเอาเพลงแนวสตริงมาให้ร้อง มันไม่ใช่แนวที่มี FC ปู่ย่าตายาย ลุงป้าเยอะทุกวันนี้ เพราะร้องลูกทุ่งแท้ ถ้าเปลี่ยนแนวร้องมั่ว ระวัง FC ที่ชอบลูกทุ่งแท้จะหายไป และคนที่นิยมจะน้อยลง ร้องเพลงเก่าความหมายดีๆ เพลงดังในอดีต FC จะยังชอบ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเปลี่ยนแนวไม่ใช่ลูกทุ่ง รับรอง FC หายแน่นอน และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนที่หลายท่านครับ ก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้ และสำหรับเรื่องดังกล่าว ซึ่งผมก็มองว่า FC หลายท่านนะครับ ก็ต่างมีจุดหมายเดียวกัน อยากให้ลูกสาวร้องเพลงไหนก็ได้ ที่ไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์เพลง แต่ความรู้สึกของ FC พ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามาฟังเพลงของลูกสาวต้นข้าวในตอนนี้ คือชอบลูกสาวร้องเพลงลูกทุ่งเก่าๆ ที่หาฟังยากให้ฟัง และผมก็คิดว่า FC แฟนเพลงต้องการแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าหากจะร้องเพลงในแนวสตริง ผมว่าลูกสาวต้นข้าวก็ร้องเพราะไม่ต่างกัน แต่กระแสที่หลายท่านอยากชมลูกสาวต้นข้าวในตอนนี้ คือจะต้องเป็นเพลงแนวลูกทุ่งเท่านั้น และคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นความหวังดีของหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยากให้น้องร้องเพลงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ อย่างไรก็ตาม ผมก็มองว่าอยากให้รักษาความเป็นลูกทุ่งแท้ ๆ เอาไว้ก่อน แต่สำหรับในอนาคตในวันข้างหน้า อาจจะมีเพลงแนวใหม่ ๆ มาเอาใจแฟนๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ จะได้เพิ่มเติมในอรรถรสในการรับชมคอนเสิร์ตของลูกสาวไปอีกทาง และคุณผู้ชมทางบ้านมีความคิดเห็นอย่างไร สมมติว่าลูกสาวต้นข้าวนำเพลงของพี่เสกโลโซ และจะชอบแนวนี้หรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูภาพจากงานวัดไผ่เหลือง ซึ่งเป็นพระเดชพระคุณที่ท่านได้มอบแผ่นเสียงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ให้กับลูกสาวต้นข้าว ซึ่งเป็นภาพที่ได้เห็นแล้ว ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็ต่างชอบภาพนี้มากๆ และเป็นภาพที่มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับเรื่องนี้มากเลยทีเดียวนะครับ เพราะรู้ว่าลูกสาวชอบแม่ผึ้งมากๆ และในวันเดียวกันนะครับ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันบนเวทีนะครับ ทางชมรมชาวใต้บางใหญ่ได้มอบทุนการศึกษาให้กับลูกสาวต้นข้าว และเหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ซึ่งจากทางภาพที่เห็นก็คือ ทางชมรมภาคใต้ ได้มอบสายสะพาย ซึ่งเป็นเงินทุนการศึกษาจำนวน 10,000 บาท ให้กับลูกสาวต้นข้าว และนาทีกำลังใส่สายสะพายนั่นเอง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เร็วมากนะครับ ซึ่งสายสะพายได้ไปโดนตาของลูกสาวต้นข้าว และผู้ใหญ่หลายท่านก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้น ก่อนที่ทีมงานจะมาช่วยถอดปีกนางฟ้า แล้วสวมสายสะพายให้กับลูกสาวนะครับ และในขณะนั้น ลูกสาวต้นข้าวยังปล่อยมุก ตลกอีกด้วยว่า ความรักเข้าตาแล้วตอนนี้ ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ ด้านหน้าเวที และรอยยิ้มให้กับหลายท่าน ซึ่งอยู่บนเวที ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และผมก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่ารักมากเลยทีเดียว เพราะความรักได้เข้าตาไปแล้วหนึ่งคนนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ได้เห็นภาพความน่ารักแทน ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกสาวต้นข้าวด้วยนะครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดี รักและเอ็นดู ลูกสาวมากขนาดนี้ ที่ได้มอบทุนการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแก้สถานการณ์ได้เป็นอย่างดีมากเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราเป็นอย่างดีเสมอมานะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงครับ สวัสดีครับ